เลขตรงนี้จะเป็น 41 เด้อ นี่ 41 1 มันจะจางหายไป แต่ก่อน 1 จะชัดนะ ตรงนี้นะ 1 ชัดมาก แต่อันนี้มันหายไปแล้วนะครับ เหลือเลข 4 ยังชัดอยู่นะ แต่มองอีกทีหนึ่งคือ สวัสดีคุณผู้ชมยามเช้าๆ วันนี้นะครับ เช้าๆ เดินทางมาที่กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ วันนี้แต่เช้าเลยนะครับ เดินทางมาไหว้หลวงปู่สวงนะครับ วันนี้นะครับ กระท่อมละสังขารหลวงปู่สวง บ้านรุ่น ตำบลอาโพน อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ นี่เด้อกระท่อมหลวงละสังขารหลวงปู่นะครับ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ มาตามเลขวิทัศน์ต่องวดนะครับ ทราบข่าวว่าฝันแล้วนะครับ ไม่รู้ฝันว่ายังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาตามให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ เดี๋ยวพา FC ไปไหว้หลวงปู่สวง จุดธูปไหว้ขอพรหลวงปู่ก่อนนะครับ นี่เลยกระท่อมละสังขารก็มีองค์หลวงปู่องค์พระใหญ่นะครับ ตรงนี้ก็ถนนข้ามเชื่อมต่อ ไปที่องค์ใหญ่หลวงปู่ดำนานะครับ ถนนด้านหลังก็จะเป็นนี่ครับ ด้านนี้ก็จะไกลเยอะนะครับ ด้านหลังนี้ก็จะเป็นกระท่อมนะครับ ก็จะมีผู้ที่มาบนบานแล้วก็สำเร็จก็ซื้อว่าวมาถวายหลวงปู่เต็มเลยนะครับเนี่ย ว่าวก็มีทุกสีด้วยนะครับ ไม่รู้สีไหนเป็นสีไหนเยอะข้างหลังนะครับ เต็มไปหมดเลยนะครับ นี่ครับ มาดูเลขต้นมะขามหลวงปู่สักนิดหนึ่งนะครับ เลขต้นมะขามหลวงปู่นะครับ 41 เพิ่งออกวันก่อนนะครับ นี่เลข 4 นะครับ เลขใหญ่ อันนี้ 1 41 แต่ใครมาส่องตรงนี้จะถูกเลขนะครับ เพราะเลขตรงนี้จะเป็น 41 ครับ 4 ตัวใหญ่มากนะครับ แล้วก็ 1 เล็กๆ ข้างๆ นะครับ 41 นะครับ นี่ออกไปแล้วนะครับ แอดก็ไม่ได้มาถ่ายส่องให้ FC ได้ดูเนาะ หรือมันจะ 47 นะ 1 หายไปแล้ว มันจะ 47 นะครับ ตรงนี้ 47 หรือเปล่าเนาะ FC เนาะ ดูดีๆ นะครับ ด้านล่างเหมือน 7 เนาะ แล้วแต่ใครจะเห็นนะครับ แคปหน้าจอไว้ดู นี่กระท่อมละสังขารต้นมะขามหลวงปู่ คนก็จะมาขอเลขตรงนี้เด้อ ด้านหลัง ถ้าใครมาขอ ก็มาขอได้ต้นมะขามหลวงปู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยว รอบกระท่อม FC ได้ชมสักรอบหนึ่งก่อนเด้อ คำนี้เด้อครับ ด้านหลังนี่ครับ จะมีคนเขียนชื่อนะครับ เอาว่าวมาถวายมาแปะแล้วก็เขียนชื่อไว้ เต็มไปหมดเลยนะครับ ตรงนี้เต็มไปหมดเลย โอ้ ต้นกล้วย นี่ครับ ด้านหลังกระท่อมละสังขารหลวงปู่ โอ้ กล้วย กล้วยทำไมมาปลูกแบบนี้ยังขึ้นเลย มาวางไว้ยังขึ้นเลยนะครับนี่ ในตอไม้ยังขึ้นเลย ต้นกล้วย ครับ กระท่อมละสังขารหลวงปู่ ตรงนี้จะมีสระน้ำนะครับ อย่างนี้ไม่มีคนมายังไม่มีคน ครึ้มฟ้าครึ้มฝนตรงนี้กสิณไฟไม่มีวันดับนะครับ กสิณไฟที่ไม่มีวันดับของหลวงปู่ ตรงนี้ก็สระน้ำดั้งเดิมหลวงปู่ที่ เคยโยนเหรียญนะครับ เหรียญรุ่นแรกเหรียญรุ่นกุคันหนึ่งนะครับหรือเหรียญ เทวดาเล่นดินนะครับหลวงปู่เคยโยนทิ้งตรงนี้นะครับ โยนในสระ ตรงนี้นะครับ โอ่งน้ำก็จะเป็น24นะครับ โอ่งน้ำหลวงปู่ เอาไว้น้ำมนต์ ถ้าสังเกตดูอันนี้คือดั้งเดิมหลวงปู่นะครับก็จะมี การผูกเชือกคลึงโอ่งน้ำไว้เนาะ นะครับการผูกเชือกโอ่งน้ำไว้ เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายเลขไว้ให้ FC ได้ดูก่อนเพื่อ เป็นแนวทาง 41 นะครับออกไปแล้วนะครับ 42 ผมมาถึงเหมือนใครมา เขียนอะไรเหมือนกับตัวเลขเนาะนี่เนาะ FC ดูดีนะครับ หน้ากระท่อมหลวงปู่เหมือนกับ อะไรเนี่ยเหมือนกับ ถ้ากลับก็มันจะ95หรือเปล่าเนาะ ไม่รู้ใครมาเขียนอะไรไว้หรือเปล่าเนาะ FC มาเห็นพอดีเลยนี่ ชัดมาก พา FC มาส่องเลขตรงนี้นิดหนึ่งเด้อ เพื่อ FC ได้เห็นเลขตรงนี้นะครับที่ออกบ่อยที่สุดก็คือตรงนี้นะครับ นี่ครับ ถ้าออกศูนย์เมื่อไหร่ตรงนี้ก็จะเข้านะครับ เข้าบ่อยที่สุดตรงนี้นะครับนี่ แคปหน้าจอไว้ดูนะครับใครไม่มีเลขซื้อก็มาซื้อตรงนี้ได้นะครับ โอ้เสียงปลานะครับเมื่อกี้ตกใจเลย เดี๋ยวขออนุญาตจุดธูปบอกกล่าวหลวงปู่ก่อนเดินทางไปบุรีรัมย์วันนี้จะไปบุรีรัมย์ครับ ตามเรือโบราณให้โชคให้ FC นะครับ เดี๋ยวพา FC มาขอพรหลวงปู่ก่อนนะครับเดี๋ยวแอดจุดธูปก่อนแล้วก็ กล่าวคำอธิษฐานพร้อมกันเนาะ จุดธูปห้าดอกนะครับ FC นะครับ เดี๋ยวกล่าวคำอธิษฐานพร้อมกันนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม โพธิสัตโต มหาคุโณ มหิทธิโก มหาลาโภ อะหัง ปูเชมิ สิทธิลาโภ นิรันตรัง พุทธัง ประสิทธิ ธัมมัง ประสิทธิ สังฆัง ประสิทธิ อริยะองค์สวงสัมปันโน อิติปิโส นะโมพุทธายะ อิสวาสุติมหาบันดาล สัจจัง ประสิทธิเม สาธุ สาธุ หลวงปู่เด้อ ลูกหลาน ขอพร ขอโชค ขอลาภให้ FC นะครับ ที่ชมอยู่ทั่วประเทศนะครับ ที่ชมอยู่ในขณะนี้ ขอพร ก็ให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ ร่ำรวยแก้วแหวนเงินทองไหลมาเทมาด้วยนะชาลิติ สาธุ สาธุ ใครเห็นคลิปนี้กดสาธุ ขอให้รวยนะครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ เหมือนเราได้ขอหลวงปู่แล้วนะครับ ครับ นี่แล้วก็ขอพรหลวงปู่เสร็จแล้วนะครับ FC ตรงนี้คือกระท่อมละสังขารหลวงปู่ ด้านบนก็จะมีว่าวเก่าสมัยโบราณเยอะนะครับ ก็มีแบงค์ที่ FC มาผูกไว้นะครับ 10 บาท 20 บาท ข้องใจแต่อันนี้นะครับ เลขมันมายังไงนะครับ FC นะครับ ข้องใจมากเลยเนี่ย เป็น 996 แล้วนี่น่าจะเป็น ถ้าไม่ 5 ก็ 3 นะครับ นี่ เลข 5 นะ ถ้ากลับก็จะเป็น 5 59 หรือ 65 นะครับ FC นะครับ เป็นแนวทางเด้อนะครับ ครับ นี่กสิณไฟหลวงปู่ มีคนมาแล้วนะครับ กำลังมาพอดีเลย ได้ยินเสียงรถ แล้วก็ 24 นะครับ ตรงนี้ 24 ก็ไปเที่ยวต่างประเทศได้เด้อ 24 นะครับ แล้วก็ 47 นะครับ ที่เห็นต้นมะขาม 47 นะครับ ตัวเลขมี 24 กับ 47 กับ 95 นะครับ สามอย่างที่ให้ FC ได้เป็นแนวทางนะครับ มากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ ตัวเลขก็จะเป็นที่เห็นอยู่ที่ต้นมะขามเมื่อกี้นี้ก็เป็น 47 นะครับ 47 แล้วก็ 24 ที่นี่นะครับ แล้วก็เห็นเลขที่หน้าบันไดขึ้นหลวงปู่ก็คือ 95 หรือ 93 95 หรือ 93 นะครับ เลขอยู่ประมาณนี้เด้อนะครับ ขอ FC เฮงๆ รวยๆ ปังๆ ครับ เดี๋ยวไปหาพี่ทัศน์ เดี๋ยวดูคลิปพี่ทัศน์ด้วยนะครับ ว่าจะฝันได้ตัวไหนนะครับ ไม่รู้มาหรือยังเนาะ ยังไม่เห็นเลยครับ สาธุนะครับ ดูครับ ว่าวเยอะมากนะครับ ก็ FC มาก็อย่าลืมมาตรงนี้ด้วยนะครับ มากระท่อมติดดินหลวงปู่ด้วยนะครับ มาก็มาไหว้หลวงปู่กระท่อมติดดินด้วยนะครับ มากระท่อมละสังขาร กระท่อมมาไหว้กระท่อมติดดินตรงนี้ด้วย ตรงนี้ก็จะเป็น นี่ครับ จะมีจอมปลวกหลวงปู่ที่ขึ้นเองธรรมชาตินะครับ ขึ้นเองธรรมชาติก็มาส่องดูเลขนะ เผื่อใครเห็นมีวาสนาบารมีก็จะเห็นนะครับ นี่คือจอมปลวกหลวงปู่นะครับ เป็นกระท่อมติดดิน ตอนนี้เป็น แต่ก่อนเป็นหญ้าคา ตอนนี้เป็น ทำอย่างดีแล้ว ตอนนี้ก็เป็นหลังคามาตรฐานแล้วนะ FC นะครับ ขออนุญาตลำลากันไป FC นะครับ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆ รวยๆ ปังๆ เด้อ สาธุ เดี๋ยวพี่ทัศน์มาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปถ่ายพี่ทัศน์ต่อครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม